Me down. My heart is begging me to get the hell out of my head. I'm gonna live inside the upside down for a minute and pretend. Honey, I'm a perfect 10.
My life be like, yeah. My life be like, yeah.
กราบสวัสดีทุกท่านนะครับ ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ WHY BIKER ซึ่งตอนนี้ผมก็อยู่บนรถ Kawasaki ZX6R นะครับผม วันนี้ก็พิเศษนิดนึงนะ ผมก็จะพาเพื่อนๆนะครับ ไปดูบรรยากาศที่งานแข่งนะครับ ที่สนามแม่ลาวนะ ซึ่งต้องบอกว่านะครับ มีตั้งแต่รุ่น Junior Amateur รุ่น Pro รุ่น Open นะครับ เพศหญิงเพศชายมีหมดเลยนะครับ วันนี้นะจริงๆเขามีตั้งแต่เมื่อวานแล้วแหละวันเสาร์นะ วันนี้ก็วันอาทิตย์วันที่ 10 มีนานะครับผม ก็ต้องบอกว่านะครับ ก่อนจะดูคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผม โอเคฮะระยะทางจากนี้ก็ต้องบอกว่าค่อนข้างไกลเลยนะท่านผู้ชมประมาณ 40 กิโลได้นะ เดี๋ยวผมก็ขออนุญาตขับรถก่อนละกันนะท่านผู้ชมดูดิถนนก็เป็นหลุมเป็นบ่อนะครับนะโอเคฮะเดี๋ยวเจอกันที่สนามเลยดีกว่านะ เดี๋ยวแบตผมจะหมดนะครับ เจอกันครับท่านผู้ชม โอเคฮะท่านผู้ชมตอนนี้ผมก็มาถึงสนามแล้วนะ ก็เป็นเวลาประมาณ 10 โมงนะ รุ่นแรกก็น่าจะเป็นรุ่น Junior นะ ก็คือรุ่นไม่เกิน อายุไม่เกิน 15 นะ ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะ ก็คือรถอะไรก็ได้นะครับผม ก็จะมีรุ่นน้องเยาวชนนะมาแข่งนะ เดี๋ยวก็น่าจะเห็นนะครับผมนะ ช่วงนี้เขาก็กำลังวอร์มยางอยู่นะ รอบหนึ่งนะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันนะ
จัดอันดับได้เลยน้องแยมนะครับอันดับสตาร์ท
นี่ก็เป็นบรรยากาศในงานนะท่านผู้ชม ด้านบนก็มีที่นั่งนะถ้าร้อนนะครับ ดูด้านบนได้นะ
ที่เห็นนะครับก็เป็นนักแข่งสตาร์จูเนียร์นะ
รุ่นนี้รุ่น Junior นะท่านผู้ชม น้องอยู่ป.6 นะครับ อีกคนหนึ่ง14นะฮะ ก็อย่างที่พิธีกรเขาพูดเลยนะ ผมก็กลัวท่านผู้ชมจะไม่ได้ยินเสียงพิธีกรนะครับ
อายุไม่เกิน15 ปี หน้าใหม่จูเนียร์ไม่เคยแข่ง หรือเคยแข่ง
ก็เป็นหน้าใหม่นะ
อายุยัง
เป็นหน้าใหม่นะครับ
ไม่ถึงเกณฑ์ที่จะต้องขึ้นไปเป็นผู้ใหญ่นะครับก็นะครับ
เนี่ยฮะทีเด็ดของงานนะ ก็น่าจะเป็นเหล่าพิตตี้นะ <laughs> เฮ้ยดูดีนะผู้ชมรถมีอะไรบ้างเนี่ย R3 มี O แล้วก็รถเล็กนี่ผมไม่แน่ใจรถอะไรนะ น่าจะสูบเดียวอะ่ะ ก็ดูแล้วนะฮะ R3 ก็น่าจะได้เปรียบแต่ก็ไม่แน่นะผู้ชมในสนามนะผมบอกเลยว่าทักษะเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะผมรถก็สำคัญนะแต่ผมว่านักแข่งเนี่ยมีผลมากกับการแข่งขันหรือว่าชัยชนะนะครับใครที่แบบมีทักษะดีซ้อมบ่อยนะก็น่าจะชนะนะท่านผู้ชมนะระหว่างนี้ก็ดูสาวไปก่อนนะท่านผู้ชม โอ้ยร้อนมากางร่มให้ผมบ้างเถอะนะ <laughs>
ก็เป็นรุ่นเปิดหัวก่อนที่เราจะเริ่มทำการแข่งขัน
ท่านผู้ชมเอ้ย
รุ่นใหญ่ต่อไป
มีความสุขเว้ย
ก็ขอขอบคุณทีมเอเนจีพาวเวอร์ผู้สนับสนุนหลักนะครับขอขอบคุณไทยแอมเชียงรายบิ๊กยูเชียงรายบาย
คนไหนเดียวท่านผู้ชม
ก็ขอขอบคุณ
หมายถึงนักแข่งครับคนไหนนะท่านผู้ชมคิดว่าใครจะชนะนะ
หลักอย่าง
ก็ดูเอาเองแล้วกันนะครับผมเดี๋ยว
วอร์มยางหนึ่งรอบใช่ไหม
นะฮะ
วอร์มยางหนึ่งรอบนะ โอเค
อ๋อวอร์มยางหนึ่งรอบนะเมื่อกี้วอร์มรถนะ อันนี้วอร์มยางก่อนนะท่านผู้ชม
ออกนอกสนามมาได้เลยนะครับติดตั้งเตรียมรถเลยนะครับ นะครับ
ไปแล้วฮะ
หนึ่งรอบนะ
พิตตี้ของเราครับ
เด็กๆบางทีเขาไม่ได้ยินนะครับ6 รอบสนามเท่านั้นนะครับ6 รอบสนาม
แข่ง6รอบนะ
วอร์มยางหนึ่งรอบ
วอร์มยางหนึ่งรอบนะท่านผู้ชมเผื่อไม่ได้ยินนะ โหหมวกสวยอะ่ะ คันเล็กนั้นแบบล้อเล็กไปเลยอะท่านผู้ชม น่าจะล้อ14นะ แต่ฟังเสียงเครื่องน่าจะแรงอยู่อะนะ ไปนะท่านผู้ชมโค้งแรกใครออกมาก่อนครับ
วอร์มยางหนึ่งรอบ
อ๋อวอร์มยางนะท่านผู้ชมเรามาดูนี่ดีกว่านะอันนี้ก็วอร์มยางเหมือนกันนะเฮ้ยไม่ใช่นะ โอ้โห
ถ่ายกับป้ายพีเด็กเชิญเลยครับเชิญนี้ครับกับป้ายพีเด็ก
นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศในงานนะท่านผู้ชม นะ มีรุ่นแบบผู้หญิงแข่งด้วยนะตอนบ่ายอ่ะแต่ ผมก็คงอยู่ไม่หมดวันนะเพราะมันร้อนนะท่านผู้ชม แล้วผมก็ไม่ได้แข่งอะไรกับเขาด้วยนะผมมาเที่ยวมาพามาชมเฉยๆนะก็มีผู้ชมมาเยอะแยะนะท่านผู้ชมคนที่ไม่ได้แข่งก็มาได้นะครับผม ไม่ได้เสียค่าเข้าอะไรนะ
หกรอบสนามนะครับหกรอบสนาม
ป้าดท่านผู้ชม เสียงรถก็มาแล้วนะน่าจะ วอร์มยางกันเสร็จแล้วนะท่านผู้ชมรอบหนึ่งนะ เดี๋ยวก็น่าจะออกตัวนะครับผม นะน่าจะปล่อยตัวแล้วแหละ นี่ฮะโค้ชบอกครับ ออกแรงๆไม่ใช่นะผมพากเองนะท่านผู้ชม ผมชอบหมวกน้องเขามากเลยเนี่ยโอ้โหโคตรสวยเลย ชิลประหลอดด้วย คือหมวกนี้ก็น่าจะ ซื้อรถบ้านในคันหนึ่งนะเอา ท่านผู้ชม ไม่เป็นไรฮะสปิริตนักกีฬาครับไปครับวิ่งครับโอ้โห โอ้โหท่านผู้ชมดูดิ รถเล็กนำอ่ะ โอ้สุดยอดนะท่านผู้ชม นะ เนี่ยอย่างที่เห็นนะ ผมบอก ในสนามอะไรก็เกิดขึ้นได้นะฮะผมบอกแล้วนะ เนี่ยนำมาเลยท่านผู้ชมรถเล็ก ก็นำห่างมานะที่2เป็น R3 นะตอนนี้นะครับผมก็อย่างที่เห็นนะรถเล็กนำไปนู่นแล้วนะ ก็นะฮะยังไงก็การแข่งขันก็อย่างที่เห็นนะก็ที่1ก็น่าจะเป็นรถเล็กนะที่2 R3 ที่3 มี O นะ เดี๋ยวเราลองเดินดูตามพิษตามซุ้มแล้วกันนะท่านผู้ชม นะ
อ้าว พี่สวัสดีครับ <laughs> มาเที่ยวครับพี่มาเที่ยวครับ
ผมมาแข่งครับ
อ๋อมาแข่งกี่โมงครับพี่มาแข่งกี่โมงครับ
รุ่นที่ชัวร์เลยแข่งตอน2 โมงครับแข่งรุ่นที่ขึ้นจะลงลงดีครับ
2 โมงครับ อ๋อครับ
ไม่เอาครับ
ครับไม่เอาครับสู้ๆครับพี่
ครับ
รุ่นใหญ่เขาก็น่าจะแข่งกันตอนบ่ายนะท่านผู้ชมนะระหว่างนี้ก็โอ้โหรถสวยๆทั้งนั้นเลยนะท่านผู้ชม R1 นะนี่น่าจะเป็น S1000 นะ R1 นะครับ คือแบบนี่มีบูธไทอัมด้วย ก็นะครับนี่ก็เป็นบูธยามาฮ่านะมีดูคติมาด้วยนะครับผมก็ นะใครที่จะมาก็เอาร่มเอาหมวกมาด้วยก็ได้นะผมมาแบบ ไม่ได้เอาอะไรมาเลยท่านผู้ชมนะ นี่รถก็แบบสุดๆทั้งนั้นนะขอบอกนะครับใครชอบดูรถก็มาก็ได้นะท่านผู้ชมนะไม่ต้องมาแข่งก็ได้นะครับนี่ก็รถผมไม่แน่ใจนะมันเป็น fairing สนามหมดแล้วนะครับนี่น่าจะ R1 นะ ZX นะ ZX10 นะครับ นี่ CBR 650 นะท่านผู้ชม นี่ fairing Aprilia นะ R1 นะโหดๆทั้งนั้นน่ะบอกเลยนะงานเนี่ยรุ่น Open เขาก็น่าจะลงกันตอนบ่ายนะท่านผู้ชมตอนนี้ก็ นะ รุ่นต่อไปก็น่าจะเป็นรุ่น 150 นะ รุ่นนิยมเลยนะฮะบอกเลยนะรุ่นนี้นะครับ ก็นะ รุ่นนี้ก็ต้องบอกว่าเหมาะกับสนามนี้นะครับนี่ก็คือ ผู้ที่ชนะเลิศรุ่นจูเนียร์เมื่อกี้นะน้องนะครับ โอ้ย ได้แล้วนะครับเป็นกำลังใจให้เด็กๆนะท่านผู้ชม โอ้โหคนขวานี่สุดๆอะนะ ก็เมื่อกี้ก็จะเป็นรถเล็กนะผมก็ไม่รู้รถอะไรนะครับ R3 นะ แล้วก็มี O นะครับ นี่ทีเด็ดอยู่ตรงนี้แหละฮะ โอ้จัดเต็มนะผู้ชมเสื้อน้ำเงิน ผมว่าเสื้อน้ำเงินนี่แบบสุดยอดอะ <laughs> โอเคฮะเราก็มาดูไปเรื่อยๆนะผู้ชมนี่ก็นะ เป็นบรรยากาศในงานนะเป็นของคู่กันนะครับโหช่างภาพ น่าจะได้ภาพสวยๆมานะใครอยากรู้ก็เข้าไปดูในเพจได้นะครับนะ นี่ก็เป็นรุ่น150แล้วออกมานะท่านผู้ชม เรียกได้ว่าเต็มที่อ่ะ คือเร็วมากอ่ะท่านผู้ชมคือสนามแม่ลาวเนี่ยข้อดีของเขาก็คือเนี่ยเราได้ชมกันแบบริมสนามเลยนะ แต่มันก็อันตรายนิดนึงนะบอกไว้ก่อน แต่ก็ยืนหลัง barrier นะยืนหลังที่กั้นไว้อ่ะปลอดภัยสุดนะครับ นะ สุดยอดอ่ะ มาท่านผู้ชมดูดิ โอ้โห อยู่ในสนามนี่เร็วแทบทุกคันอะ เรามาดูตรงทางโค้งกันท่านผู้ชมแต่ละท่านนะโอ้โหดูดิ ที่ยืนตรงกลางนะก็เป็นทีม safety กับช่างกล้องนะครับนะ ตรงนี้มันเป็นทางตรงยาวมาครับท่านผู้ชมแล้วก็นะ เขาก็จะต้องมาโค้งแรกของทางตรงอ่ะก็น่าจะได้ภาพสวยๆเยอะนะ แต่คนธรรมดาน่าจะเข้าไปในนั้นไม่ได้นะครับนะเพราะว่าจะต้องเป็นสตาฟเท่านั้นนะเราก็ ดูแค่นี้ก็ใกล้แล้วท่านผู้ชมนะ คือแบบ ใกล้มากอ่ะใกล้มากจริงๆอ่ะ นี่ก็คือเสน่ห์ของสนามเล็กนะสนามแม่ลาวเนี่ย นี่ก็กล้องผมก็ต้องจับไปเลยนะเพราะว่าลมมันตีแรงมากนะ กล้องเราหล่นไปเนี่ย <laughs> เดี๋ยวเขาเหยียบเราเอานะ ต้องบอกว่าสุดๆทั้งนั้นนะใครที่แบบชอบความเร็วนะผมว่ามาสนามเหอะนะมีชื่อเสียงด้วยมีเงินรางวัลด้วยนะครับแล้วก็มีคนที่แบบ หัวใจเดียวกันด้วยนะอย่าไปวัดกันบนถนนเลยนะฮะ และเราจะรู้ได้ยังไงนะครับว่าแม่ลาวมีงานนะครับก็เข้าไปในเพจเลยแล้วกันนะครับผมเพจของ แม่ลาวนะครับเซอร์กิตนะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปแล้วกันนะครับผมนะ นี่ก็จะเป็นรุ่น150นะครับท่านผู้ชมนะ150 Amateur นะครับหรือว่ามือสมัครเล่นนั่นเองนะ เดี๋ยวผมก็จะถ่ายไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับเผื่อใครอยากมานะก็มาไม่ยากนะครับสนามแม่ลาวนะ150นี้ก็ถือว่ามันแล้วนะท่านผู้ชมนะยิ่งตอนเย็นเป็นรุ่นโอเพ่นด้วยนี่โอ้โหไม่อยากจะบอกนะครับนะ แรงเร็วกันทุกคันอ่ะนี่ขนาดมือสมัครเล่นนะเนี่ยผมว่าแบบฝีมือสุดยอดอ่ะ ส่วนใหญ่ที่ผมเห็นลงมาก็จะเป็น R15 นะ ตัดมาที่นี่ฮะเป็น รถเล็กโอเพนนะท่านผู้ชม เท่าที่เห็นก็น่าจะเป็น เนี่ยนะซูโม่ไม่ใช่ซูโม่ X นะ MSX นะครับ KNR นะ รุ่น Open นะก็คือแบบ จัดมาเหอะอะไรก็ได้นะ แต่ขอเป็นแบบไซส์เล็กนะครับผมนะ รอบแรกก็น่าจะเหมือนเดิมนะวอร์มยางไปก่อนนะครับ นี่ฮะนี่ก็น่าจะวอร์มกันเสร็จแล้วนะท่านผู้ชมนะตัดมาที่ตรงนี้เลยแล้วกันนะเดี๋ยววิดีโอมันจะยาวไป เดี๋ยวดูการออกตัวนะฮะ ไปแล้วท่านผู้ชม โค้งแรกใครมาก่อนไม่รู้นะครับ เสร็จรุ่นนี้ก็จะเป็น400ครับท่านผู้ชม400นะ400 Amateur สมัครเล่นนะครับผมนะต่อจากรุ่นรถเล็กโอเพนไปแล้วนะครับ โอ้ย นี่ฮะก็ออกไปวอร์มยางกันนะนี่น่าจะ R3 นะฮะ400ส่วนใหญ่ก็จะเป็น R3 Ninja 400อย่างเงี้ยนะ CBR 300นะแต่เมื่อกี้ดูทรงเหมือน CBR 250นะ แต่ไส้ในนี้ก็น่าจะอัพมาหมดแล้วแหละนะผมว่า เสียงรถนี้เร้ามากท่านผู้ชม2สูบนี้เวลารอบมันสูงๆนะ ผมบอกเลยนะครับว่ามันแบบ มันสะใจจริงๆนะรถ2สูบเนี่ยผมก็เคยขับ2สูบมาก่อนนะ เร็วมากท่านผู้ชมกล้องจับไม่ทันนะ โอ้ยมีเกือบนิดนึงนะ เดี๋ยวผมพาไปดูรอบๆงานเลยแล้วกันนะท่านผู้ชมเผื่อใครแบบอยากดูรถดูอะไรนะครับเดี๋ยวตัดไปเลยนะท่านผู้ชม
What does perfect even mean? Is there even such a thing? Oh, can we switch up all the rules and imagine a utopia? Darling, I'm just so fed up with these expectations. They keep weighing me down. My heart is begging me to get the hell out of my head. I'm gonna live inside the upside down for a minute and pretend. Honey, I'm a perfect 10. Whoa, whoa. Honey, I'm a perfect 10. Whoa, whoa.
And if I say it enough, it gets ingrained in my head, and I start to see. Honey, I'm a perfect 10. Honey, I'm a perfect 10. Whoa. Honey, I'm a perfect 10. Honey, I'm a, yeah. Oh. Yeah, I've disgusted with myself, and I'm disgusted with the way we're told to have a certain face, a certain weight, because we aren't pixels on a screen. No, we're human, we breathe. Every single thing we see curated, it's overrated. These expectations, they keep weighing me down. My heart is begging me to get the hell out of my head. I'm gonna live inside the upside down for a minute and pretend. Honey, I'm a perfect 10. Whoa. Honey, I'm a perfect 10. Whoa. And if I say it enough, it gets ingrained in my head, and I start to think, honey, I'm a perfect 10. Honey, I'm a perfect 10. Whoa. Honey, I'm a perfect 10. Honey, I'm a, yeah. Oh, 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 oh. Honey, I'm a perfect 10. Whoa, oh, oh.
เฮ้ยจอห์นหวังว่านายจะไม่ลืมกดไลค์และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ฉันด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วยล่ะ คลิปหน้าน่ะ นายจะได้ไม่พลาดคลิปของฉัน เฮ้ยขอบใจมาก พวก
Oh, fuck.